สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ภาษาไทยบายครูเร่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเนื้อเรื่องนะคะ ตำนานเมขลากับรามสูรค่ะ
ในค่ำคืนที่ท้องฟ้าว่างเปล่าไร้แสงดาวของหมู่ดาวน้อยใหญ่ แต่ปรากฏแสงที่ส่องสว่างวาบขึ้นมา ประดุจดังแสงแวววับของดวงแก้วที่ถูกโยนไปโยนมา ทันใดนั้นก็มีเสียงฟ้าร้องดังคำรามขึ้น ก่อกำเนิดเป็นตำนานเล่าขานฟ้าแลบฟ้าร้องว่า เมขลาล่อแก้วแก่ยักษ์ตนหนึ่งนามว่า รามสูร กล่าวถึงพญามังกรผู้มีฤทธิ์เดช โดยมีดวงแก้ววิเศษติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรในมหาปราสาทอันกว้างใหญ่ที่วิจิตรงดงามดังแสงเงินยวง เวลาใดที่พญามังกรออกไปท่องเที่ยวตามที่แห่งใด ก็จะนำดวงแก้ววางบนศีรษะ ทำให้เกิดแสงแวววาวสว่างไสวไปไกลถึงฟากฟ้ามหานที พญามังกรประทับในปราสาทอันใหญ่โตเพียงผู้เดียว เกิดความเหงาขึ้นในจิตใจ จึงคิดอยากจะมีหญิงงามมาเป็นเพื่อนคู่คิดสักคน จึงแปลงกายเป็นเทวดาหนุ่มรูปงาม เหาะขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พญามังกรได้พบรักกับนางอัปสรสวรรค์โฉมงามนางหนึ่ง และอาศัยอยู่ในวิมานบนสวรรค์ จนกระทั่งนางอัปสรสวรรค์ได้กำเนิดเทพธิดาองค์น้อย นามว่าเมขลา ครั้นเมขลาเจริญวัยเป็นสาวแรกรุ่น นางมีนิสัยรักอิสระ ชอบเหาะไปเที่ยวเล่นซุกซนตามที่ต่างๆ โดยไม่เกรงกลัวแต่ผู้ใด มักจะร้องเพลงร่ายรำด้วยความเบิกบานสำราญใจตามหมู่มวลก้อนเมฆอยู่เสมอ พญามังกรเห็นว่าถึงเวลาที่พระธิดาควรจะมีคู่ครองแล้ว จึงบอกกับเมขลาว่าไม่มีเทวดาองค์ใดที่จะเหมาะสมกับการเป็นคู่กับนางเท่ากับพระอินทร์อีกแล้ว กล่าวถึงไพชยนต์ปราสาทที่เป็นที่ประดิษฐานของพระอินทร์ที่มีพระเนตรมากถึง 1,000 ดวง มีวัชระ6แฉก เป็นศาสตราวุธคู่กาย กายเป็นสีเขียวมรกต เวลาเสด็จประพาสอุทยานสวรรค์ก็จะประทับช้างชื่อว่าช้างเอราวัณ ขณะที่พระอินทร์ประทับอยู่ในไพชยนต์ปราสาท พญามังกรได้ขอเข้าเฝ้าและกราบทูลจะขอยกนางเมขลา บุตรสาวให้อยู่ในความดูแลของพระอินทร์ เพราะเกรงจะถูกเทวดาอันธพาลรังแก พระอินทร์เห็นความตั้งใจของพญามังกรจึงรับเมขลาไว้เป็นนางสนมของพระองค์ พญามังกรดีใจมาก จึงถวายดวงแก้ววิเศษให้แก่พระอินทร์แล้วกราบทูลลา พระอินทร์ได้เนรมิตวิมานทองให้เมขลา นางตื่นตาตื่นใจมาก แต่ตั้งแต่เมขลาเป็นนางสนมของพระอินทร์ นางก็อยู่แต่ในวิมานทอง ไม่ได้ไปเที่ยวเล่นที่ไหนเลย ก็รู้สึกว่าน่าเบื่อและอึดอัด จึงคิดหาทางหนีออกจากวิมานทองให้เร็วที่สุด นางก็แอบเข้าไปในปราสาทของพระอินทร์ นางก็เที่ยวเล่นร้องรำทำเพลง ร่ายรำตามหมู่ก้อนเมฆ และโยนดวงแก้วเล่นด้วยความสนุกสนาน และทุกครั้งก็จะเกิดประกายแสงวูบวาบขึ้นบนท้องฟ้า กล่าวถึงอสูรนามหนึ่ง นามว่ารามสูร มีขวานเพชรขนาดใหญ่เป็นอาวุธ และมีเพื่อนสนิทที่รักกันมาก นามว่าราหู เมื่อรามสูรพบกับราหูเพื่อนรัก ก็พบว่าราหูมีเพียงร่างกายครึ่งบน ก็ตกใจและสอบถามถึงต้นสายปลายเหตุ ราหูบอกว่าโดนพระจันทร์และพระอาทิตย์ใช้จักรขว้างตัดร่างขาดเป็นสองท่อน ในพิธีกวนเกษียรสมุทร แต่ที่ไม่ตายเพราะได้ดื่มน้ำอมฤตไปแล้ว รามสูรสงสารเพื่อนจับใจ จึงบอกว่าจะช่วยให้ราหูกลับมามีร่างกายเหมือนเดิม โดยการจับตัวเมขลาที่ขโมยดวงแก้ววิเศษของพระอินทร์ไปถวายพระอินทร์เพื่อ ถึงเมขลาตั้งแต่ขโมยดวงแก้วและแอบหนีไปเที่ยว พระอินทร์ทรงทราบก็ไม่ได้ลงโทษประการใด เพียงแต่สั่งให้เทวดาไปตามจับนางกลับมาวิมานทอง แต่นางเมขลามิได้สนใจคำสั่งของพระอินทร์ ยังเที่ยวเล่นร้องรำทำเพลงตามสถานที่ต่างๆเช่นเดิม สูรที่กำลังออกตามหาเมขลาด้วยความมุ่งมั่น เพื่อจะได้ความดีความชอบจากพระอินทร์ รามสูรเห็นเมขลากำลังร่ายรำกับเพื่อนนางอัปสรอย่างสนุกสนาน จึงเหาะตรงเข้าไปจับตัว แต่ด้วยเมขลามีความว่องไวกว่า จึงสามารถหลบได้ทุกครั้งไป นางเมขลาก็สนุกที่ได้ยั่วรามสูรให้โกรธ นางจึงชูดวงแก้ววิเศษขึ้นแล้วเหาะฉวัดเฉวียนไปมา รามสูรคิดว่าหากเอาแต่วิ่งไล่จับคงเป็นเรื่องยากเสียแล้ว จึงหยิบขวานเพชรออกมา และเหาะไล่ตามเมขลาไป ทำให้เกิดสว่างวูบวาบของดวงแก้ววิเศษ เรียกว่าฟ้าแลบ เมื่อรามสูรประชิดเมขลา ก็ได้ขว้างขวานเพชรออกไปโดนก้อนเมฆ จึงทำให้เกิดเสียงดังคลื่น คลื่น รามสูรไม่ละความพยายาม จึงขว้างขวานเพชรออกไปกระทบกับก้อนเมฆ ทำให้เกิดเสียงฟ้าร้อง คลื่น คลื่น สั่นทั่วพื้นพสุธา คนโบราณจึงเล่าต่อกันมาว่า ปรากฏการณ์ที่เรามักจะเห็นเวลาฝนตก เกิดจากเมขลากำลังโยนดวงแก้ววิเศษหลอกล่อรามสูร จึงทำให้เกิดฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่า จนกระทั่งทุกวันนี้
จบไปแล้วนะคะเด็กๆ ในเรื่องของตำนานเมขลากาลมาสูรสนุกไหมคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์นะคะ จากบทเรียนเรื่องระบำสายฟ้ากันค่ะ
รื่องระบำสายฟ้า กระสินหมายถึงแม่น้ำ กินรีหมายถึงชื่อเรียกกินนรเพศหญิงที่มีท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นนก เมื่อถอดปีกถอดหางก็จะเป็นคน เมื่อสวมปีกสวมหางแล้วจะบินได้เหมือนนก คิมหันหมายถึงฤดูร้อน จักรราศีหมายถึงวงโคจรของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์ที่สมมุติขึ้นทางโหราศาสตร์ประกอบด้วย12ราศีเช่นราศีเมษราศีพฤษภราศีเมถุนราศีกรกฎราศีสิงห์ราศีกันย์ราศีตุลราศีพฤศจิกราศีธนูราศีมังกรราศีกุมและราศีมีน จินดาหมายถึงแก้วมณี ชวีหมายถึงผิวกาย เทวันหมายถึงเทวดาพวกชาวสวรรค์ พระเจ้า10ชาติหมายถึงพระพุทธเจ้าที่เสวยพระชาติต่างๆทั้ง10ชาติ พระมหาชนกหมายถึงพระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า เป็นยังไงบ้างครับน้องๆได้เรียนรู้คำศัพท์กันพอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาพักทำกิจกรรมเขียนตามคำบอกกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ จงเขียนคำตามคำบอก เทวัน ชวี พระมหาชนก จักรราศี คิมหัน เมื่อน้องๆได้ทำกิจกรรมกันจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยนะครับเริ่มจากคำว่า มหาเวสสันดรชาดกหมายถึงพระชาติที่10อันเป็นพระชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้า เมขลาหมายถึงชื่อธิดาพญามังกรเจ้าแห่งสมุทรพระอินทร์มอบหมายให้นางเป็นเทพธิดาผู้รักษามหาสมุทรมีหน้าที่ช่วยเหลือคนดีที่เรือแตกไม่ให้จมน้ำตาย รามาสูรหมายถึงชื่อยักษ์ตนหนึ่งกายสีเขียวมีขวานเพชรเป็นอาวุธ รัมมนาหมายถึงกลองหน้าเดียวรูปกลมแป้น วสันตฤดูหมายถึงฤดูฝน วิเชียรหมายถึงสายฟ้า เวหาหาวหมายถึงท้องฟ้า สินทูหมายถึงสายน้ำแม่น้ำทะเล สุรางหมายถึงนางสวรรค์ อินทนิลหมายถึงชื่อไม้ต้น ดอกสีม่วงแดงหรือชมพู เมล็ดและใบใช้ทำยาได้ อินหมายถึง พระอินทร์ ชื่อเทวราชผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และชั้นจาตุมหาราช เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์กันมากมายเลยใช่ไหมครับ ต่อไปพี่มีกิจกรรมพจนานุกรมมาฝากน้องๆด้วยนะครับ ถ้าน้องๆคนใดอยากทำกิจกรรมพจนานุกรม สามารถกดปุ่มกิจกรรมด้านล่างได้เลยครับ เอาล่ะครับน้องๆ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมทบทวนความรู้กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จงเติมคำให้ตรงกับความหมาย ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ ถูกต้องครับ ลองดูอีกทีนะครับ เก่งมากครับ
ลองดูอีกทีนะคะ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
น้องๆครับ วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์กันมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พี่ขอตัวไปตามหานางเมขลาต่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนุกไหมคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำการบ้านกันนะคะ หน้าที่ 62 และ 63 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ